สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋ช่องไอมินทีวีอีกครั้งนะครับ นั่นไงว่าแล้วอัดคลิปไป ไม่ได้เปิดไมค์ตัวนี้ คลิปที่แล้วเสียงไม่มี โอเค วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องโปรดีๆนะครับ ตัวของ สิบกิโลสิบ บาทของ Robinhood ทำไมงานมันเงียบจัง นะครับ ปัจจัยมีมีมีเยอะมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะไรเดอร์เยอะเพิ่มเยอะจนทำให้ไม่พอกับจำนวนงานที่มีนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ไลน์แมนกับ Grab เนี่ยมีคนละครึ่ง มันเลยทำให้ลูกค้าเทไปทาง ทางของ คนละครึ่งซะเยอะนะครับ ตัวของ โรบินเนี่ยเรารู้เรารู้กันมาอยู่แล้วต้นปีว่าเขามีรับคนเพิ่มถูกไหม รับคนเพิ่มเนี่ยเขารับมาเพื่อรองรับงานมาร์ทกับ Express แต่ปัญหาคืองานมาร์ทกับ Express ก็ยังไม่เปิดตัว พอรับมามันมีข้อ จำกัดอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าข้อปฏิบัติ คุณต้องใส่เสื้อนู่นนี่นั่น บางคนไม่มีกูก็วิ่ง เยอะเฮียก็เจอเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรสุดท้ายมันก็คือ เป็นสิ่งที่ลูกค้าเขา ต้อง commitment แหละว่า เขาจะแจ้งกับทางโรบินหรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนั้นก็เรื่องของเขา นะครับ มันก็เจอเยอะแล้วอีกคนนึงอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ทุกคนมีหลายๆแอปอยู่ในมือหนูปะไม่ว่าจะเป็นโรบิน Grab ไลน์แมนหรือ หรือว่า หลายๆแอปไปแหละนะครับ มีทุกแอปอยู่ในมือ ถึงเวลาก็สามารถเปิดแอปไหนก็ได้นะครับ ในการวิ่งงาน ก็เราก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะ บางคนก็วิ่งอันนี้เสร็จพอถึงใกล้งานนึงก็ไปเปิดอีกงานนึง อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ถูกแย่งงานแล้วโรบินเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องโปรแกรมโกง ที่ยังขายการทำตามท้องตลาด ในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมด แล้วก็เรื่องของ อ่า การปล่อยเช่า ไอ ดี อันนี้ก็อยากจะเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง ส่วนของ วันนั้นน่ะ วันแรกคือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ถูกปะ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย โปรโมชั่นดีๆ เฮียก็คิดว่ามันต้องดี ไม่เงียบชิบหายเลย รูดยากด้วย รูดยากจริงๆ แล้วก็ปัญหามีอีกอย่างหนึ่งคือแอปคนสั่ง แอปคนสั่งมีปัญหาคือ อ่า วันที่เจ็ดเนี่ย อยู่ดีๆก็ ทำให้ขอไปขอ โอ ที พี ใหม่ ขอ โอ ที พี โอ ที พี ใหม่ ด้วยการใส่ Gmail ใส่เมล ใส่อีเมลนะครับ ซึ่งบางคนเฮียคิดว่าคนที่ สูงอายุไปแล้วที่เคยสั่งเนี่ย เขาอาจจะไม่จำ Gmail ไม่ได้ของตัวเอง หรือใส่ผิดใส่ถูก มันก็เด้งไปที่อื่นเลยนะเว้ย แล้วถ้าเราเข้าไปดู Gmail ของ Google เนี่ย ในแท็บนั้นนะมันมีหลายแท็บมาก บางทีมันถูกซ่อนแท็บอยู่ในโฆษณา มันหาไม่เจอ เออ มันหาไม่เจอ เสร็จแล้วเนี่ย เฮียก็จำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เราสั่งอาหารผ่านโรบินเนี่ย เวลาสั่งผ่านแอปเนี่ย มันต้องใช้เมลไหม จำไม่ได้เว้ย <laughs> จำไม่ได้จริงๆ ว่ามันใช้เมลไหม เพราะว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกจะลิงก์เข้า เอส ซี บี Easy Net Easy เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งวันนั้นน่ะ วันจันทร์น่ะ เอส ซี บี Easy มีปัญหาทั้งวัน เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด เข้าไม่ได้นั่นแหละ เออ สองวันที่เฮียวิ่งไปคือวันจันทร์อังคารน่ะ กว่าจะได้ยอดพันหนึ่งอ่ะ โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยจริง รูด รูด ไม่ติด ไม่ติด และอย่างหนึ่ง คือพอลูกค้ามันล็อกอินเข้าไม่ได้ ลูกค้ามันก็ต้องย้ายแอปถูกปะ ลูกค้าโมโหหิวอ่ะ ก็ต้องย้ายแอป ไลน์แมนก็ได้วะ Shopee ก็ได้ Grab ก็ได้ Foodpanda ก็ได้ มันมีหลายแอป Air Asia Food ก็ได้ ลูกค้าก็สั่งได้หมดนะครับ นั่นแหละ มันเลยทำให้ลูกค้ามันอาจจะพออ่ะไปสั่งอันนู้นเสร็จใช่ปะ มันอาจจะติดใจ ก็เลยสั่งอันนู้นต่อก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวหมดคนละครึ่งแล้วค่อยกลับมาโรบินก็ได้ คนขับเยอะ ลูกค้าหาย คนละครึ่งมา ลูกค้าเทไปหมด ก็เหมือนกัน เอฟ ซี ก็มาบอกเฮียว่า เฮียมาวิ่งคนละครึ่งหน่อย งานดี อ่ะ ก็ลองไปวิ่ง ใช้ Poco เอ็กซ์ สาม จี ที ได้เลยนะครับ ที่ทำคลิปให้ดูก็พอได้ พอไปวัดไปวานะครับ ได้งาน ได้ ได้ครบพันเร็ว เร็วกว่าโรบินด้วยซ้ำ โรบินเนี่ยวันนั้นนะวันอังคารนะปาไปเกือบทุ่มกว่าจะได้พันหนึ่ง ตัวของไลน์แมนเนี่ยห้าโมง บางวันห้าโมงก็ได้แล้ว ถูกปะคะจังหวะดีๆได้งาน อ่า เป็นแบบตอนช่วงเช้าอย่างเงี้ย ได้ออกมาไว ได้งานอาหารตามสั่งเร็วๆอ่ะ แป๊บๆ สี่สิบสองบาท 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 ก็ไม่ได้ห่างอะไรกับโรบินมากมายนะครับ มันก็เลยมีหลายปัจจัยจริงๆนะครับ ร้านค้าไม่เข้าใจเรื่องโปรโมชั่นบ้างนะครับ แล้วก็แท็บเมนูใน ในแอปสั่งโรบินอ่ะ วันแรกอ่ะ มันเป็นขึ้นเฉพาะโปรดีๆทั้งนั้นเลย โปรที่เป็นลูกค้า เอ่อ ร้านค้าที่ไม่เข้าส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ้ย โปรดีๆเนี่ย หน้าร้านหายไปเลย เนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาเพิ่งมาปรับใหม่ ก็คือให้หน้าร้านมันเด้งปกติ แต่ว่ามันจะมีแท็บอยู่สองอันก็คือโปรดีๆบวกกับส่วนลดหน้าร้านก็คือสีม่วงกับสีทองด้านล่าง นั่นแหละนะครับ มันเลยทำให้แบบ อ่ะ ตามนั้นแหละนะครับ ว่ามัน มัน มันก็มีหลายปัจจัยมากๆนะครับ เราก็เลือกได้นะครับเนาะ เราก็เลือกได้ เพราะว่าเฮียก็ถอยมาเหมือนกัน เพราะว่ามันรูดไม่ไหว รูดไปก็ไม่ติดอ่ะ บางพื้นที่นะ รูดไม่ติดเลย อย่างเช่นสะพานใหม่ ขึ้นแขวงคลองถนนนะ รูดแม่งไม่ติดเลย มีวันหนึ่งตอนเช้า เก้าโมง ได้งานไปโชคชัยสี่ดีใจ ได้เข้าเมือง ไม่ไม่ติดเลย ปัจจัยของแอปโรบินอีกอย่างหนึ่ง เอ ไอ เนี่ย มันประมวลผลโดยประมาณว่าแบบถ้าเป็นลูกค้าคนเดิมร้านเดิม แล้วเราเป็นเคยเคยรับในอดีต นะครับ เรามีสิทธิ์เห็นงานก่อนนิดนึง คนอื่นเห็นแต่เสียงนะ แต่เราเนี่ยเห็นเต็มๆ มีสิทธิ์รูดได้แน่ๆ ซึ่งบางพื้นที่ถ้าเราไม่เคยไปวิ่งเลยอะ แล้วไรเดอร์มันเยอะมากๆอะมันล้นมากๆ เราแทบจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลย แต่เฮียไปรูดแถวบ่ายสองอะ วันอังคาร ได้งานไปแถว สุทธิสารช่วงที่ทะลุกับลาดพร้าวหกสี่ลาดพร้าวสี่แปดช่วงนั้นอะรูดง่ายมากอะรูดไงก็ติด เออ แบบสี่สิบสาม สี่สิบสามตลอดเลย รูดไงก็ติด คือไม่ได้ ช่วงนั้นน่ะก็คือไม่ได้ดูร้าน ไม่ได้ดูจำนวนกิโลด้วยซ้ำรูดอย่างเดียว กดมาปุ๊บรูด กดมาปุ๊บรูดอย่างเดียว นะครับ เหมือนกันที่เฮียเคยไปวิ่งในเมือง ในเมืองเนี่ยก็รูดง่าย นะครับ บางวันเนี่ยโอ้โหรูด ติดติด แต่ว่านั่นแหละ เราต้องเดินหาร้านหน่อย เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าถิ่น แต่เราก็ต้องทำถูกปะเพราะว่า ถ้าไม่ไม่เข้าไปอ่ะ มันก็ไม่มีรายได้ ถูกปะไรเดอร์อย่างเราก็ต้องสู้ ถ้าเราจะสู้อยู่ที่เดิมแล้วมัน มันมันไม่ได้รายได้เนี่ย เราก็ต้องยอมที่จะขยับเข้าไปเรื่อยๆ อ่าไลน์แมนเหมือนกัน ไลน์แมนก็เป็น ช่วงบ่ายโมง บ่ายโมง เกือบบ่ายโมง อีกสิบนาทีจะหมดอินใช่ป่ะสิบบาท ได้ไปแถวแยกเกษตร แม่งรูดไม่ติดเลยเว้ย ไม่ได้รูด กดอ่ะ เออ กดหลุด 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 จนสิบสามนาฬิกาสองนาทีเว้ย เฮียแม่งติดเว้ย ปั๊บ ติดเลย เอ้า อะไรวะก่อนนั้นนี่กูกด กด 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 ไม่ติดเลย งงมะ เออ ชั่วโมงอินแม่ง ชั่วโมงที่แบบ มันมีอะไรบางอย่างจริงๆนะ ที่เรามองไม่เห็นจริงๆนะ อืม มันมีอะไรบางอย่างจริงๆ ที่แบบ เรารู้สึกว่าแม่งแปลกๆ แม่งเหมือนแบบ ไม่ให้งานอะ เออ ให้งานแม่งรันอยู่อย่างนั้นนะสิบนาที รัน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 จนอยู่แค่นั้นแต่ว่าพวกมึงกดไม่ได้งานหรอกจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกปะ เออ ก็นั่นแหละนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาประมาณนี้นะครับของโรบิน ทั้งลูกค้าเข้าแอปไม่ได้ ลูกค้าไปเห็น ไลน์แมนมีคนละครึ่ง Shopee มีโปรโมชั่น อ่า Grab มีโปรโมชั่น มันก็เทไปที่อื่นก่อน จนมันใช้โปรโมชั่นนั้นหมดแล้วอาจจะกลับมาที่โรบิน มาหาวิธีการเข้าโรบินอีกครั้งหนึ่งเพื่อสั่งอาหาร นะครับ นั่นแหละ เรา ลูกค้ามีทางเลือก เราก็ต้องมีทางเลือก ร้านค้าก็มีทางเลือก ทั้งสาม A B C เนี่ย มันมีทางเลือกทั้งหมด เรา ไรเดอร์นะครับ ที่เป็นตัวกลาง ระหว่างร้านค้าและคน อ่า คนสั่ง ต้องมีทางเลือกนะครับ อย่าไปเลือกทางใดทางหนึ่ง จนทางนั้นถ้ามันอยู่ดีๆ เกิดหายไปจากระบบ เกิดแบบ ฟิวหายไป แล้วเราไม่สมัครแอปไหนเลย เพราะทุกแอปแม่งเต็มหมดแล้วอะ เราจะมานั่งเหวอเว้ย เราจะมาฮะ ทำไมกูไม่สมัครตั้งแต่ตอนนั้นวะ เออ นะครับ อย่า อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ลองฟังคำพูดเฮียไว้ว่าอย่าให้เป็นแบบนั้น อย่ามานั่งเบื่อที่หลังว่าฮะ ทำไมไม่สมัครตั้งแต่ตอนนั้นวะ อะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม สมัครไว้ก่อน วิ่งไว้ก่อน มีไว้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ยิ่งเป็นเราทำเป็นอาชีพหลักแล้วอะควรจะมีหลายแอป วันนี้ Shopee ดี โอเค ฉันได้รายได้จาก Shopee ไป อีกวันหนึ่ง Shopee แม่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ว่ะ ลูกผีลูกคน อ่ะ ไปกด ไลน์ แมน อ่ะ ฉันกด ไลน์ แมน ได้เห็นปะ ช่วงนี้คนละครึ่ง ไลน์ แมน มา ก็กดกันยับเลยนะครับ ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ Shopee อัดโปรโมชั่นแรง ก็วิ่งกันยับเลย รายได้ก็ไม่ได้ห่าง ไม่ได้หนีกันเลย วันละพันแน่นอนถ้าคุณขยันนะครับ โอเค คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์นะครับ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ให้ด้วย เฮียจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนี้เป็นประจำนะครับ สวัสดีครับ